ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่อย่างมากมาย โดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้ การทำไม้ในอดีต มีป่าไม้ที่สำคัญในห้านคร อันได้แก่ นครเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน เจ้าผู้ครองนครเหล่านี้ได้ยึดถือเอาว่า ป่าไม้ในเขตท้องที่ดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของตน ผู้ใดจะทำไม้สักในป่าท้องที่ใดจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ครองนครนั้นๆ โดยยอมเสียเงินที่เรียกว่าค่าต่อไม้ตามจำนวนต้นที่จะตัดฟันลง จนปรากฏว่าเกิดความไม่ยุติธรรมและเรียบร้อย เกิดกรณีพิพาทระหว่างผู้ขออนุญาต ผู้รับอนุญาต และเจ้าของป่าบ่อยครั้ง ได้มีคำร้องทุกข์ของผู้เดือดร้อนถึงรัฐบาลอยู่เสมอ จากเหตุการณ์นี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชดำริถึงความจำเป็นที่รัฐบาลกลางควรเข้ามาบริหารจัดการป่าไม้อย่างเป็นรูปธรรม โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และให้ขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทย หลังจากนั้นได้ทรงพระราชทานให้มิสเตอร์เอช เอ สเลต ผู้ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านกิจการป่าไม้ให้แก่รัฐบาลไทยก่อนแล้ว ให้ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมป่าไม้คนแรก ต่อมารัฐบาลได้พิจารณาเห็นว่า พญาดรุพันธ์พิทักษ์หรือนายสนิทพุกมาน ซึ่งจบการศึกษาวิชาการป่าไม้จาก Royal Engineering College เมืองคูเปอร์ฮิลล์ประเทศอังกฤษ ได้กลับมารับราชการกรมป่าไม้เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเจ้ากรมป่าไม้ที่เป็นคนไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมา
เรียนจบวิชาวรรณศาสตร์ที่คณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นวรรณศาสตร์รุ่นสิบห้า เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พอเข้าไปรายงานตัวปั๊บก็อาจารย์ส่งเข้าป่าเลยยังไม่ทันได้เข้าเรียนเลยครับส่งเข้าป่าเลยเราได้รับการฝึกให้มาทำงานอย่างนี้ได้รับการฝึกมาให้อยู่แต่ในป่ากันพวกเราออกมาทำงานเราถึงอยู่ป่ากันได้อย่างสบายนะพอได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการสามัญก็ไปเป็นป่าไม้แขวงอยู่ที่ป่าไม้แขวงที่ยี่สิบหกแม่ที่แม่สารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนป่าไม้แขวงก็ลาดตระเวนรับพื้นที่รับผิดชอบท้องที่อำเภอเมืองลำพูนนะครับ ตอนนั้นก็มีการทำไม้ในวงจำนวนจำกัดนะครับก็มีการควบคุมการทำไม้และที่ลำพูนปัญหาแยะคือชาวบ้านเขาตัดไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ทำ ตู้โต๊ะเก้าอี้ทำทำล้อเกวียนอะไรเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่ที่นั่น ต้องไล่ตะเวนกันและเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีนะครับสมัยเป็นไม้แขวน จักรยานกับจักรยานส่วนตัว มีปืนแลกยาวคนละกระบอกไอ้กระบอกหนึ่งต่อไม้แขวนนะฮะและไม่เจ้าหน้าที่ มีหัวหน้ามีป่าไม้แขวนหนึ่งคนมีพนักงานสองคนเท่านั้นเองนะครับเราลาดตระเวนพื้นที่นั้นต้องเดินกับ จักรยาน นะครับสมัยก่อนนี่พอเขาเริ่มเขาเริ่มเราก็ไปไล่ออกหรือไปจับกุมเข้ามาแล้วก็มันจะแก้ปัญหาไปได้ พนักงานป่าไม้เนี่ยถ้าหากได้อยู่ใกล้ชิดกับป่าได้อยู่กับป่าจริงๆแล้วก็เราสามารถจะดูแลพื้นที่ได้ ไม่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 ปล่อยให้เขาไปทำซะจน ลงมือทำไปจนเยอะแยะแล้วแล้วไปไปไล่เขาออกมาอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาใหญ่
ป่าไม้แขวงตั้งขึ้นในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในสมัยท่านเทียมคมกิจเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ เป็นหน่วยงานส่วนกลาง สังกัดป่าไม้เขต รับผิดชอบพื้นที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตารางกิโลเมตร มีหน้าที่ควบคุมการทำไม้ ป้องกันรักษาป่า และดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่รักษาป่า ซึ่งตั้งครั้งแรก หนึ่งร้อย แห่ง อัตรากำลัง มีข้าราชการชั้นตรีเป็นหัวหน้า และพนักงานจัตวาอีกสองคน ป่าไม้แขวงได้รับงบประมาณ สามถึงสี่ ปีแรก และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ กรมป่าไม้ได้จัดตั้งเป็นหน่วยป้องกันรักษาป่า สืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีที่กรมป่าไม้ได้เข้ามาบริหารและดูแลทรัพยากรป่าไม้ไทย ได้เกิดการปฏิรูปทรัพยากรป่าไม้ ทั้งทางด้านวิชาการป่าไม้ การบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ การนำเทคโนโลยีทางสารสนเทศ เข้ามาสนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกับกำลังพล ในการปกป้องพื้นที่ป่า การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในโครงการป่าชุมชน แก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ตามแนวทางของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือ คทช เพื่อให้คนได้อยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน และสร้างความสุขให้กับประชาชน ในการส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ โดยการผลักดันกฎหมาย มาตรการ และระเบียบขั้นตอนต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีโอกาสสร้างอาชีพจากไม้ป่าปลูก ในที่ดินที่รัฐอนุญาตให้ใช้ประโยชน์อยู่อาศัย และทำกิน เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ป่าเศรษฐกิจให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งป่าชุมชน โดยออกพระราชบัญญัติป่าชุมชน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์ให้คนและป่าอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ไฟป่าถือเป็นภัยที่คุกคามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง ในแต่ละปีประเทศไทยต้องสูญเสียพื้นที่ป่าจากการเกิดไฟป่าเป็นจำนวนมาก ซึ่งกรมป่าไม้ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการอย่างเข้มข้น โดยได้นำอุปกรณ์และระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ร่วมกับบุคลากรที่มีความรู้และความชำนาญในด้านไฟป่า ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษ เหยี่ยวไฟ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจด้านการป้องกันและควบคุมไฟป่า และสร้างเครือข่ายภาคประชาชน การร่วมมือในการป้องกันและควบคุมไฟป่าทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบ หมู่บ้านทั่วประเทศ
จะเห็นได้ว่านับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรามีภารกิจในการที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ โดยเฉพาะการบริหารจัดการป่าไม้ที่จะก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ จากก้าวย่างที่ผ่านมานะครับ มีนโยบายด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า มาจนถึงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์ป่าไม้ของประเทศไทย เรามาถึงจุดที่ เนื้อที่ป่าของเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ประเทศ หรือ หนึ่งร้อยสองจุดสี่แปดแปด ล้านไร่ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างนิ่งมานับตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปีปัจจุบัน นโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านวราวุฒิศิลปอาชา ท่านได้ให้นโยบายไว้ชัดเจนว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวของผืนป่า ก็จะถูกบุกรุกไปไม่ได้ อันนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่เจ้าที่ป่าไม้ทุกคนที่จะต้องถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด และนอกจากนั้นจะทำอย่างไรที่จะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ทั้งในส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่เป็นป่าธรรมชาติ ป่าเศรษฐกิจ และก็ป่าในเมือง ที่กรมป่าไม้จะต้องปฏิรูปการทำงาน แล้วก็ปรับภารกิจให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้ทั้งในมิติของการอนุรักษ์และก็การพัฒนาไปพร้อมๆกัน กรมป่าไม้เอาความสุขของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง ภายใต้การบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สมดุลและยั่งยืน เราให้ความสำคัญกับคน ที่อยู่ในป่า เราให้ความสำคัญกับความร่วมไม้ร่วมมือที่จะต้องมีทั้งภาคราชการ ภาคประชาชน และก็ภาคเอกชนที่จะต้องร่วมมือกัน และยิ่งสำคัญถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเข้ามาช่วยเหลือประเทศไทยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ด้วยการฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำในการที่จะให้ศูนย์การใหญ่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทานมาช่วยงานสนับสนุนในโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ซึ่งก็จะเป็นการระดมทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน มาร่วมมือกันฟื้นฟูเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง แล้วก็เพื่อยังความสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั้งต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้ปรับโครงสร้างให้หน่วยงานของเราเข้าไปอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากขึ้น นั้นจะเห็นว่ากรมป่าไม้เราได้ปรับทัศนคติของข้าราชการของพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกรมป่าไม้ให้มีการทำงานที่จะต้องมีความเอื้ออาทรต่อพี่น้องประชาชน จึงได้กำหนดคำขวัญที่สำคัญสำหรับกรมป่าไม้ขึ้นมาว่า กรมป่าไม้รักป่ารักประชาชน คำว่ารักป่ารักประชาชนนั้นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะต้องปฏิบัติงานอย่างสุดความสามารถเอื้อมมือให้สุดแขนเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
นอกจากนี้ กรมป่าไม้ยังดำเนินโครงการป่าในเมือง โดยส่งเสริมให้มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมือง หรือรอบๆเขตชุมชน ให้สมกับเจตนาตามวิสัยทัศน์ คือ มุ่งมั่นรักษาป่า ส่งเสริมไม้มีค่า ป่าชุมชน คนอยู่กับป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อความสุขของคนไทย
ปีนี้นะครับเป็นปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีของกรมป่าไม้นะครับ กรมป่าไม้เนี่ยนะครับมีพัฒนาการนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับมีความ หลากหลายในการทำงานนะครับแล้วมีวัตถุประสงค์ในการทำงานนี่แต่ละบริบทนี่แตกต่างกันไป แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ของประเทศไทย วันนี้การปรับเปลี่ยนการทำงานของกรมป่าไม้ ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะท่านวรวุฒิศิลปอาชาเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับ ท่านก็มีนโยบายข้อที่หนึ่งที่ชัดเจนคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติของ พี่น้อง เจ้าที่ของเรานะครับที่อยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรานะครับ เข้าไปกับ ทำงานกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญสุดสำหรับในปีนี้และปีต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่มีความสำคัญคือเรื่องของการ ปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ซึ่งกรมป่าไม้ก็ถือเป็นเจ้าภาพหลักในการทำงาน ตั้งแต่การหาพื้นที่ การเตรียมพันธุ์เพาะพันธุ์กล้าไม้อะไรต่างๆ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องการที่ ให้มีพื้นที่ป่าเนี่ยพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี แปดสิบ แต่โครงการปลูกป่าป้องกันไฟป่าเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะถึงเนี่ยนะครับเราต้องการพื้นที่ในการเพิ่มพื้นที่ป่าถึง สองจุดหก ล้านไร่นะครับและต้องอาศัยความร่วมมือจากเจ้าที่ป่าไม้และภาคประชาชนต้องช่วยกันนะครับ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับเราได้พัฒนาเรื่องของการปลูกป่าเนี่ยลงมาในแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพย์กับกระทรวงดี อีในการที่จะพัฒนาเรื่องของการปลูกป่า การทำงานของกระทรวงทรัพย์นะภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์คือท่านวรวุฒิ ศิลปอาชานะครับท่านเน้นย้ำเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยตั้งแต่การปลูกป่า นะจนถึงเรื่องของการป้องกันและดูแลรักษาป่านะครับซึ่งเราใช้เทคโนโลยีอย่างมากนะการดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ป่าไม้ทุกท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ขอให้มีกำลังใจในการทำงานขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาคประชาชนนะครับที่เราจะช่วยกันในการทำงานนะครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวป่าไม้นะครับว่าความสำเร็จของการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ความร่วมไม้ร่วมมือของภาคประชาชนนะครับวันนี้เรามาถูกทางแล้วนะครับวันนี้เป็นมิติใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีของกรมป่าไม้นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีในการที่กรมป่าไม้ทำงานเคียงคู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ภารกิจหลักของกรมป่าไม้ในการขับเคลื่อนตามนโยบายกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยให้คนไทยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีของกรมป่าไม้ในวันนี้นะครับ ทางกรมป่าไม้ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พวกเราทุกคนได้ทำงานกันอย่างหนักหนา แล้วก็พยายามกันอย่างเต็มที่ เราได้ผลักดันนะครับนโยบายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระราชบัญญัติป่าไม้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมไปถึงพระราชบัญญัติป่าชุมชนปี หกสอง ที่ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถอยู่ร่วมกับป่า สามารถดูแลรักษาป่าเป็นหูเป็นตาให้กับพวกเราชาวป่าไม้ได้ทั่วทั้งประเทศ นอกจากนั้นยังมีโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ถึง หนึ่งร้อย ล้านต้น จนกระทั่งในวันนี้เรามีโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่ง คือโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมป่าไม้ ร่วมมือกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน วปร เก้าศูนย์สี่ ได้ร่วมกันในการที่จะทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศนั้น มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเขียวขจี โดยการที่มาปลูกต้นไม้ร่วมกันในทุกๆจังหวัด ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ พวกเราชาวกรมป่าไม้ทำงานกันในทุกๆมิติ ทั้งปกป้อง ทั้งรักษา ทั้งฟื้นฟู ทั้งดูแลเอาใจใส่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่า พี่น้องประชาชนที่ทำมาหากิน แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณเพื่อนๆข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกรมป่าไม้ทุกๆชีวิต ที่ได้ช่วยกันเป็นตัวแทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำงานในนามของกรมป่าไม้ แล้วก็ช่วยกันดูแลปกป้องผืนป่าของประเทศไทย จากนี้ไปยังเหลือภารกิจที่สำคัญอีกมากมาย ผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านอธิบดี ตลอดจนเพื่อนๆข้าราชการ และเจ้าหน้าที่พนักงานของกรมป่าไม้ทุกๆคนที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค หรือแม้แต่ที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย เพื่อปกปักรักษาผืนป่าของพวกเรา และขอให้ท่านรู้ไว้นะครับ ว่าพวกเราผู้บริหารของกระทรวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนคนไทย หกสิบ กว่าล้านชีวิต พวกเราทราบกันดีถึงความยากลำบาก ถึงความทุ่มเท ถึงความเสียสละของพี่น้องชาวป่าไม้ทุกๆคน ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความสุจริต ด้วยความมีวิริยะอุตสาหะและอดทนในการที่จะปกป้องผืนป่าทุกๆตารางนิ้ว ทุกๆตารางเมตรของประเทศไทย เพื่อที่ว่าเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เราจะต้องมีพื้นที่ป่าให้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผมเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเราทุกๆคนของกรมป่าไม้ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความฝันของพวกเราอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ในทุกก้าวย่างของเวลา กรมป่าไม้ ภายใต้การนำของนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะรักษาเจตนาอันแน่วแน่ และจะมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเน้นให้คนและป่าอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักษาทรัพยากรธรรมชาติ โดยเร่งฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศให้กลับมาสมบูรณ์โดยเร็ว เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนและส่งต่อธรรมชาติที่สวยงามนี้ให้แก่ลูกหลานสืบต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี กรมป่าไม้ รักป่า รักประชาชน